คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 22 มิถุนายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ โดยในวันนี้มีลงสนามทั้งหมดแค่ 2 คู่ ผมหยิบยกมาทั้ง 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเที่ยงคืนตามเวลาในประเทศไทยครับชิคาโกสกายเปิดบ้านเจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับทีมหัวตาราง ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับมินเนโซตาลินซ์ครับทีมแมวป่าดวลกับ LA Spark ตอน 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็เจ็บ 1 แล้วก็มา 1 ครับ โดยที่คู่แรกน่าเสียดายอย่างยิ่งครับแอตแลนตาดรีมเจอกับวอชิงตันมิสติก ก่อนแข่งแอตแลนตาดรีมเป็นต่อประมาณ 8 แต้มครับ แล้วก็ออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูครับ ครึ่งแรกเป็นฝ่ายออกนำค่อนข้างห่างครับ แต่สุดท้ายครับในควอเตอร์ 3 และ 4 ครับแอตแลนตาดรีมเองก็ค่อนข้างจะแผ่วลงมาครับ มิสติกก็ไล่มาสุดท้ายแพ้แค่แต้มเดียวเท่านั้นไม่สามารถข้ามราคาเปิดได้ น่าเสียดายสุดๆในคู่แรก แต่คู่ที่ 2 ไม่มีปัญหาครับเป็นคู่ใหญ่นะฮะลาสเวกัสเอสดวลกับซีแอตเทิลสตอร์ม ซึ่งก่อนแข่งซีแอตเทิลสตอร์มเป็นต่อประมาณ 2 แต้มครับ ค่อนข้างจะฝืนใจพอสมควรครับ แต่คู่นี้ผมให้เลือกยืนทีมเยือนครับ เป็นซีแอตเทิลสตอร์มเจ้าพายุครับ ก็สามารถทำได้สำเร็จบุกมาชนะลาสเวกัสเอสได้ถึงถิ่นครับ จบไปด้วยสกอร์ 90-83 ครับ ก็เรียกได้ว่าข้ามราคาเปิดในควอเตอร์สุดท้ายได้อย่างสวยงามสบายๆ ไปที่การวิเคราะห์ในคู่แรกในวันนี้ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านชิคาโกสกายครับทีมอันดับ 5 ในสายตะวันออกเจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีทีมอันดับ 2 ในสายตะวันตก โดยเจ้าบ้านนำโดยตัวเก๋าคอตนี่วันเดอร์สลูทครับเคียเนอร์สเอเรียลแอตกินส์แองเจิลรีสแล้วก็คาเมล่าคาโดโซเป็นเซนเตอร์คุมวงใน ผลงานซีซั่นนี้ชนะ 3 แพ้ 8 สำหรับชิคาโกอยู่ท้ายตารางครับ ส่วนฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับนำโดยทางด้านเคเลียคอปเปอร์แคทเธอรีนเวสเบลซาตูซาบาลีอลิซาโทมัสครับและการ์ดยังคงใช้โมนิกเอกัวมาคานีครับ โดยฟินิกซ์เมอร์คิวรีซีซั่นนี้ออกสตาร์ทได้อย่างดีเยี่ยมครับ ชนะ 10 แพ้ 4 เกม และ 4 เกมหลังสุดครับฟินิกซ์เมอร์คิวรีก็ชนะรวดครับ วันนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่ทุกสำนักมองว่าทีมเยือนฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับดูดีกว่าชิคาโกค่อนข้างหลายช่วงตัวครับ โดยวันนี้ให้เป็นต่ออยู่ประมาณ 9 แต้มแม้จะเป็นการเล่นในเกมเยือนก็ตามครับ และผมเห็นด้วยตามน้ำต่อ วันนี้ฟินิกซ์เมอร์คิวรีน่าจะข้ามฟากได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างทีมแมวป่ามินนิโซตาลินส์อันดับหนึ่งในสายตะวันตก เจอกับทีมอันดับ 6 ครับอย่าง LA Spark โดยเจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์ครับนำโดยอลาน่าสมิธกับสาวสวยบริเจตคาร์ลินตัน เสริมด้วยเคล่าแม็กไบรด์ครับคอนนี่วิลเลียมส์นาฟิซ่าคอยเลอร์ ส่วน LA Spark ครับนำโดยโอดิซี่ซิมครับสาวสวยอย่างเคลซี่พรัมอสุราสตีเฟนครับแล้วก็ดาริก้าแฮมบรีโดยเซนเตอร์วันนี้น่าจะใช้ริเกียแจ็กสันเหมือนเดิม มินนิโซตาลินส์ชนะ 11 เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นในซีซั่นนี้ครับ เรียกได้ว่าสถิติดีที่สุดใน WNBA ครับ ส่วน LA Spark ซีซั่นนี้ร่วงลงไปอันดับ 6 แล้วครับ ชนะ 4 แพ้ 9 และ 2 เกมหลังสุดสปาร์คก็แพ้รวดครับ แล้วก็แพ้ค่อนข้างขาดด้วยครับ เกมนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงครับ ต้องบุกมาเยือนมินนิโซตาลินส์ครับ ซึ่งซีซั่นนี้แทบจะไร้พ่ายครับ เป็นต่อประมาณ 9-10 แต้ม ผมก็มองว่าเป็นราคาค่อนข้างแพง แต่ก็มองว่ามินนิโซตาลินส์ครับ ด้วยตัวผู้เล่นที่ดีกว่า มีโอกาสชนะเป็นตัวเลข 2 หลัก ทัศนะจารย์เจ 22 มิถุนายน 2025 ให้ไว้ 2 คู่ วันนี้ชอบบาสต่อทั้งคู่ครับฟินิกซ์เมอร์คิวรีดูดีกว่าชิคาโกเยอะครับ แม้จะเป็นทีมเยือนก็ชนะได้เกิน 9 แต้ม และอีกหนึ่งคู่มินนิโซตาลินส์ชนะ 2 หลัก
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ